หมอกหนามาก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีทั้งๆ ที่ยังไม่มีคนเข้ามาดู สวัสดีไว้ก่อนค่ะ อากาศหมอกหนาตอนเช้า หมอกลง เย็น ถ้า <coughs> เสื้อผ้าตากอยู่ข้างนอกก็เปียก เนี่ยมีความรู้สึกว่าหมอกก็คือเป็น สัมผัสได้ค่ะ ถ้าคนที่อยู่เหนืออยู่เชียงราย อยู่ทางภาคเหนือ จะสัมผัสได้ว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นเม็ดฝน แตะตัวเราเปียกเลยแหละ เปียก พื้นหญ้าจะเปียกเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง หญ้ามันก็จะเปียกเป็นแม่น้ำ เป็นน้ำค้างน่ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นน้ำค้าง นี่น้ำค้าง เห็นบ่ เป็นจุด จุดน้ำค้าง บ้านเฮาเอิ้นน้ำค้าง น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อน มื้อนี้ได้เวลาตลาดนัดมื้อสุดท้าย แต่ว่าบ่อยู่ดอกพี่น้อง มันก็บ่ได้มีอิหยัง อยู่มาตั้งแต่วันคืนวันพฤหัส แต่ว่าพ่อใหญ่มารอตั้งแต่วันพุธเนาะ สาวไทยก็มาวันพฤหัส นี่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็น เย็นนะพี่น้อง เย็น เย็น แต่เขาก็เป็น อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เริ่มหน้าเฮิร์หน้าฝน จะเข้าหน้าหนาวพี่น้อง ทั้งพุ้นก็เป็นสวนหย่อม อันนี้ก็เป็นท่าเรือ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยามมื้อเช้านี่ผู้เฒ่า ซุมมีเวียกบ่มีเวียกเขาเจ้าก็ตด ถ้าบ่พาหมาย่างกะผิดกฎระเบียบอีก บ่พามันออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าบ่พาหมาย่าง บ่พามันออกกำลังกาย เช้าเที่ยงเย็น มันจะมีความเครียด เพราะว่าหมาบ้านนี้เขาบ่ได้ปล่อยฟรีสไตล์คือบ้านเฮา ปล่อยออกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ยามมื้อแลงก็เข้ามากินข้าว ยามมื้อเช้าก็อยู่บ้านจั่งซี้นะ แต่ว่าหมาบ้านนี้ ไปขี้ไปเยี่ยวไปตด บ่ซั้นมันสิเครียด มันสิเกิดอาการเครียด แล้วก็มันจะกัดคน มันจะทำร้ายคน เพิ่นก็เลยตั้งเป็นกฎขึ้นมา ใครที่มีหมาหรือสุนัขต้องพาไปฉีดวัคซีน ดูแลให้ใกล้ชิด ตัดผมตัดเล็บ ขูดหินปูน แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิด อาหารอาเหินไม่ให้ขาด ไม่ให้ตกบกพร่อง วิตามินอะไรก็ซื้อมาให้กิน แต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่โดนแจ้งมาว่าคุณไม่ได้พาหมาไปขี้ไปเยี่ยวไปตดนั้น เขาก็จะมีตำรวจเข้าไปนะ เจ้าหน้าที่เข้าไปถามไปว่าทำไมถึงไม่พาหมาไป แล้วก็สุขลักษณะของหมาเป็นยังไงบ้าง ทั้งคนและหมา ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลหมา คุณไม่ต้องมาดูแล เขาก็จะปรับคุณนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆ เนาะค่ะเนาะ สาวไทยบ่แม่นคนที่เอาหมามาเลี้ยงอยู่บ้าน ถามว่ารักหมารักสัตว์ไหม ก็รักอยู่นะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าหมู่เอามาฝากไว้ชั่วครั้งชั่วคราวได้พี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาเอามาเลี้ยงเอง เป็นหมาเฮาเองนี่ มันยาก มันแพง เอาง่ายๆ ถ้าใครสิมีหมาสักตัวหนึ่งน่ะ ซื้อมาก็แพงพอแฮงแล้ว ไหนจะต้องมาฉีดวัคซีน ไหนจะต้องพาไปขูดหินปูน ตัดเล็บตัดขนพี่น้อง แพงเติบหนึ่งอยู่ อันนี้ก็ยืนอยู่นี่จิบกาแฟไปนำ พุ้นละใบไม้ก็เริ่มซีดเหลืองแล้วพี่น้อง ก็จะถึงเวลาหน้าฝนก็ เอ้ย หน้าฝนว่าซั่น กำลังจะหนาวมาอีกแล้ว คืบคลาน มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ หรือบ้านนี้เขาเรียกหน้า Høst Høsten Høsten สาวไทยว่ามุมนี้มันก็สวยดีเด้พี่น้อง มุมนี้จะดูสวย เห็นปะ มีหมอก อันนั้นก็เป็นตะคุ่มตะคุ่ม นั่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งของพระจันทร์ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ อารูเกะวะ อารูเกะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านนะคะ สวัสดีทักทายตอนเช้า Good morning everyone. Good morning, good morning. เอามาให้เบิ่งจัก 5 นาที 10 นาทีก็พอแล้วพี่น้องคะ จิบกาแฟเสร็จแล้วก็จะได้เวลาออกเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ไม่สบายด้วยก็เลยต้องกลับบ้าน นางโดนฝน เป็นคนสะเทือนน้ำสะเทือนบก พอโดนฝน อากาศร้อน เดี๋ยวอากาศ เอาทางนั้นคืออะไรน่ะ นกบ่ เห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่เนี่ย นกบ่ ใครเห็นช่วยบอกที มันเป็นเหมือนกับสมอเรือ แล้วก็มีนกนางนวลบ่ ใช่ นกนางนวล นก บรรยากาศวันนี้ก็จะ มื้อนี้ก็สิเป็นจั่งซี้เบิดมื้อเลย All the day, all the night ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณลมบนลมล่างลมหน้าลมหลัง ลมข้างเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ บ่ได้มีหยังหลายมากมายดอกพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะค่ะ มีแค่นี้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เบิ่งนะ ขออนุญาตเว้าภาษาบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นภาษาไทยก็ไม่ถนัดเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไทยปนลาว ไทยไปบ้าง ลาวไปบ้าง ปนไปบ้าง คักม่วนมีตีแหลก อันนี้ก็อยู่เมืองฟิลิปสตาดเนาะพี่น้อง อันนี้มันเป็น เขาเอิ้นอิหยัง เป็นโบสถ์เนาะพี่น้องจ๋า สังเกตเห็นไม้กางเขนอยู่ข้างหลังคาโบสถ์ แต่โบสถ์นี่โบสถ์ใหญ่มาก พ่อใหญ่ก็เตรียมโตเก็บสายไฟ เอาเข้ารถเตรียมโตออกจอลลี่กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นางเตรียมตัวกลับบ้าน เพราะว่าถ้าสวยจักหน่อยนี่ เดี๋ยวเผื่อว่าคนสิมาย่างตลาดนัด มันสิอั่ง รถก็สิออกยาก ก็เลยต้องออกก่อนพี่น้อง ขอบคุณสองเลิฟนะคะ หกไลค์ สองเลิฟหกไลค์ ว่าซั่น เว้าผิด โอ้ย แฮ่งเฒ่าแฮ่งเป็นไปทั่วเนาะ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เว้าโคมป่าโคมเมืองไป งึดหลาย เดี๋ยวนะ หกท่านที่ยังอยู่ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ แล้วก็สองท่านที่กดไลค์เนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่ก็พาหมากลับมาแล้ว มาเดินส่ำนี้แหละพี่น้อง พอตำรวจบ่จับปรับ พอหมาได้ขี้ออกเยี่ยวออก เพิ่นก็พากลับเข้าไปในรถ เลี้ยงหมานี่ถ้าบ่สะอาดนี่ ในบ้านเทิงกุยเด้อพี่น้อง กุยคักยังวะ ขอแค่ 10 นาทีพี่น้องจ๋า 10 นาทีเดี๋ยวสาวไทยก็สิลงแล้ว หน้าจอโทรศัพท์มันลายบ่ ก็บ่นะ มืดมัวบ่พี่น้อง หน้าจอโทรศัพท์ อันนี้คือแก้วกาแฟของนาง จิบกาแฟไปพี่น้องจ๋า ชื่นใจ ลมพัดต้องหนาวแล้วเด้อบ้านเฮา อยู่ในห้องเช่าผู้เฒ่าเพิ่นโทรมาบอก คิดฮอดตากับยายเด้ หนาวๆ จั่งซี้ อยู่จั่งใดน้อ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาก็บ่ทันได้หนาวดอก ว่าร้อนตับสิแตก ฝนตก พายุอิหยังบุเข้า เอิ้นชื่อพายุบ่ได้ จำบ่ได้ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า 10 นาทีตามที่บอกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณมากมายก่ายกอง สาวไทยกะสิจอนละลี่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวนะ กลับหน้ากล้องก่อน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ผมกระเซอะกระเซิงนอนเมื่อคืนนี้ <laughs> นอนหมุนอยู่คืนนี้นี่ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย